วันไม่นะครับ แม่กำลัง เขาตั้งไฟนี่เขาห้องว่า เตียวมะนึง เตียวมะนึงมีสำหรับป้องกันไอบ่หื้อออกครับ เดี๋ยวจะมาดูให้นึ่งมะนึงกัน อันนี้นะครับอันนี้เป็นเก้ามะนาว มะนาวครับปลูกไว้ครับนี่ครับ วิถีชาวบ้านนะครับ มะนาวแต่ลูกน่าจะยังมีเดี๋ยวจะแม่จะเก็บหมดละ เพราะโดนโดนตัดไปน่าแกจะเก็บไปขั้น ขั้นมะนาวนะครับ ส่วนนี้จะเป็น แถวบ้านผมห้องกอมก่อ ส่วน แถวอีสานห้องใบแมงลัก อ่าภาคกลางนี่ก็ก็จำบ่ค่อยได้นะครับว่าของห้องหยัง อืมเช่นเดียวกับภาคใต้ อันนี้ เนี่ยเขาจะเป็นโหระพานะครับ ใบต้นจะออกสี อ่า ม่วงม่วงอมชมพูอย่างนี้ อืมนั่นน่ะสี นี่โหระพา แกปลูกไว้ นี่ต้นพริก ครับผม ขออภัยในภาพเด้อ ต้นพริกนะครับ อันนี้ก็มะเขือ มะเขือครับมะเขือปลูกในกระถางเลยปลูกในนี่เลยกระถางเลย คือกัดใหญ่ของเราอ่าต้นพริกนี่นี่นี่พริกสดพริกแดงครับพริกสดพริกขี้หนูพริกแดง นี่นี่นี่สามสี่ลูก เต็มไปหมดเลย เนาะ อันนี้ก็มีนะครับ ก็มีต้นพริก แกจะกินพริกแกคนเผ็ดแกคนร้อนแรง อืมอันนี้เป็นต้นหอมต้นหอมนะครับ อันนี้เป็นผักป้อม หอมป้อมหรือว่า ต้นหอมผักชีในภาษากลาง อันนี้เขาบ้านผมเขาห้องหอมป้อม ครับ นี่เป็นผักกาดนะครับ ธรรมชาติแต้แต้ใบพุนมันนะหมดเอ่อ แมงบงหรือว่าตัวหนอนมากัดมันนะครับ กลางลืมกลางมากลางลืมบ้าน เอา อันนี้ก็เป็นผักกาดนะครับ ครับผม นี่ผักกาดนะครับ นนนนมะเขือนะสองสามลูกนะอ่านี่นี่มะเขือมะเขือ นี่ก็เป็นโซนหน้าบ้านผมนะครับธรรมชาติ อืม ตะไคร้ ตะไคร้ต้องแวกกันมันจะมีผักอ่า ผักอย่างนะมันจืดมาได้ละ ตะไคร้ อ่า แต่คงมีตะไคร้คงตะไคร้ใบมะกรูดครับใบมะกรูดเขาอยู่ในต้น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่ปลูกเอง ใบไม้หุ้ม ใบไม้ก็คือของกินนะครับ อ่าบ่จะมองควัน ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนเมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็คือ ไม่ได้ไปกรีดยางเพราะว่า ต้นยางฝนตกผมไปกรีดยางบ่ได้ ครับผม นั่น มันดากำลัง ทำท่าไอ้ มักสแลกนะครับกำลังจะเออเออ ว่าครับ อายอาย นี่ครับหม้อหนึ่งที่บอกอ่านี่หม้อหนึ่งนี่ไหหนึ่ง แต่ก่อนจะเป็นไหสารครับตอนนี้ทันสมัยจะเป็น เป็นอลูมิเนียม ละ ความร้อนไอ้คล้ายๆแบบว่ากระจายความร้อนได้ดีแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แต่อันนี้ตัวนี้ยังเป็นเป็นเหล็กอยู่เป็นนั่นอยู่ เนี่ยตีเตียวมานึ่งตีใส่ถ้าสมมติเราบ่ใส่เตียวมานึ่ง มันก็จะออกตรงนี้เข้ากับบ่สุกง่ายเพราะความร้อนมันระบายไปที่อื่น บ่ได้อยู่แต่แต่มุ่งไปที่เข้านะครับผมก็เลยต้องมีเตียวมานึ่ง ชุบน้ำนะครับชุบน้ำแล้วใส่ กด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 รอบรอบรอบหันไว้ ก็คือไอมันออกความร้อนจะได้ไปหาตรงไหน เข้าก็จะได้สุกไว้ครับนี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน สืบต่อกันมา แล้วก็มี ทำอะไร นี่ครับมีน้องลุงไปอยู่ครับหาก้างมาแกล้งแมว ครับจะประมาณนี้นะครับ ครับผม